โอ้ยตาย
하나 더 있지?
โยนไม่โดนเลย
Last, last.
ทำไมโยนไม่ตรงเลยอ่ะ
Last, เสียดายโอเค One more, one more. One more.
เธอจะให้ฉันเสียตังค์อีกรอบนึงเพราะว่าเธอโยนไม่โดนอย่างนี้เหรอ
One more.
ล้มละลายจ้าล้มละลาย 내가 중간에 해야 되는 거 아니야?
어?
이걸 맞추면 뭐, 못 맞춰?
해볼게. One more. Next, next. 삼. 뭐더라? 파이터, 파이터, 파이터.
ไปแล้ว มันไปแล้ว โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
Let's go. 파이터, 파이터, 파이터.
가운데, 가운데.
เอาลงแล้วเหรอ ลงสามตะกร้าเรียบ สามคนหนึ่งสองสาม
파이터!
어 여기 여기 다시 다시 가운데 못 찍었어.
가운데 못 찍었어?
ถ่ายอันถ่ายอันตรงกลางไม่ไม่ทัน
One more?
ทำไมมั่นทำไมแม่นจังเลยวะ
한 번, one more? One more, one more.
เหลือกี่ลูกเหลือกี่ลูก
아, 빨리 끝났어?
อ๋อใส่ต๊อก
이거잖아, 이거, 이거잖아, 이거. 남았잖아.
เขาเหลือกี่ลูกคะ
아, 이거 맞아, 맞아. 나 이거, 아, 맞아, 맞아.
อีกอยะ
남았어.
เขาเหลือกี่ลูกมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
맞 다니까? 아, 맞아.
อ้าวเอาตะกร้ามาอีกเมื่อไหร่เนี่ย
อย่าได้
จบพอหยุดได้แล้ว 다 했어?
어.
거스름 돈 다 받았어? 삼백 남아야 되는데. พอหยุดหยุดโอ๊ยโอ๊ยให้คุณแพรไปนั่งแทนบ้าโอ้ย재밌었어?
어. 근 데
สนุกไหม
그러면 สนุก
어떻게สนุก
자, 번역, 자, 번역해줘. Translate. 오케이? 이것도, 이것도 사주는 거 냐고.
คุณพุทธันขอบคุณค่ะ
이것도 사주는 거냐고.
นางถามว่าอันนี้ก็คือซื้อให้ไหมก็เงินที่จ่ายไปเมื่อกี้ก็แบงค์ดิฉันแล้วค่ะอากา현금 내 거잖아.
어?
알았어 사줄게. 여기 여기
어?
여기로 와. ไม่ต้องกินแล้วข้าวอ่ะ
사투!
뭐?
사투, 사투!
เออโอ้โอ้
อะไรอีก หมดไปสองร้อยจ้า กับการโยน
เก่งมากเก่งมาก
สาวน้อยตกน้ำของนาง
เก่งมากเก่งมาก
จะกินข้าวได้ยังเนี่ย อ๋อ กินข้าวยัง
เข้ายัง
ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราค่ะ